สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้กะ สมัยก็ออกมาหาก้นมันต้นทุกคนเลยมากับบ่าวสุรินทร์แต่เพื่อนเอาสูตรแล้วนะ สูตรกะตัวนี้ละทุกคนเลย สูตรทางหลังเฮาแล้วเฮาพอดีว่าเฮาก้นบีมืดปีกายนี่นะ กับแบฮักไม่ได้ทุกคนเลยแล้วก็มันมีแต่โตมันนะแล้วก็เฮาก็บ่ได้ก้น ปีนี้ก็มาก้นเบิ่งอีกก่อนทุกคนเลยฮกเต็มนะสูตรกะ <laughs> เฮาไปจังว่าต่อแต่ไหลคือจักเนาะ แต่ว่าส่วนหลายของเขาเจ้าก็จะโหใหญ่ในปีที่สองทุกคน แต่อันนี้ก็จักใหญ่จักมีใหญ่นะเพราะว่าเฮาก็ทันได้ก้นเบิ่งนะ มื้อนี้ก็เยอะมากลงมือกัน คือทำอิฐของปีนะทุกคน ติดตามเบิ่งนำเดียวทุกคนว่ามันละโหใหญ่เขาเลยนะ แต่ว่ามันต้นเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ซื้อแพงนะทุกคนเลย โลกะ โลอัน ประมาณ 4,400 นะเขาซื้อเดี๋ยวนี้ ถ้าอยู่บอนเขาเก็บซื้ออันดอนพ่อค้า ไปอันส่งขายกับแบบพ่อค้าอันที่เขาซื้ออยู่บ้านนะทุกคน น่าจะประมาณ 4,800 นะ เพราะว่าพี่เหลือก็แพงนะเดี๋ยวนี้นะ น้ำมุกน้ำมันลิตร20 ปลายนะทุกคนเลย ลืมพาทุกคนได้เอาสีมตัดกะ ศูนย์การบิได้กว้างไปเลยนะ ก้นประมาณมือหนึ่งสองมือก็แล้วนะเล่มเอาตัวปีกายนี่ทุกคนเลย เพราะว่าเฮาไปได้ปุไหม มีแต่ป้าหญ้าค่า <laughs> สีเนี่ยยานะ <laughs> คือดินมันก็แข็งนะทุกคน เสียมจกฟาดซื้อฟาดซื้อยังมีเยอะลง งัดบ่ โอ้ย เดี๋ยวโหน้อย
หนาวมาเลย
โหหนาว เป็นจะได้อยู่ เอ็ดบีคุดแล้วก็ไงลองๆ ฮักบ่ คือมันต้นอัน2 ปีนะส่วนหลายอัน โหมันเยอะเนาทุกคนเลย คือโหตัวเลอที่หักก็ได้นำเอาจนสุดนะทุกคน ที่เอาขึ้นมากี้นี่กับประมาณนี้นะ โหมันเน่าทุกคนเลย
น้ำตก
ขึ้นมาโหข้างล่าง งับแล้ว แล้ว
ย่างมันเป็นลืมเอาไป
คือเฮากับพาเดียวซอยเดียวนะทุกคน บางสุรินก็เป็นผู้ไงค่อยก็เป็นผู้ขุดนะแล้วก็น้ำพร้อมนะ ก็คือมันได้หลายทุกคน พาเดียวซอยเดียวไปนะ
น้ำตก มันคือน้ำ
ต้นหลายก็จะได้น้ำนะทุกคนมันมีขึ้น โหมันอยู่เลย โอ้โหใหญ่ได้โหนี่ ง่ายก้อนดินก้อนนี้
เอามือโจมขึ้นไปแล้ว
<laughs> เอาโจนอีกแล้ว เสียงเฟ้ย ฮะ นี่โหไง
จะใช้ปัญหาอันนี้สิ
เอ้ามันดึงมันหาเฮ้ย พี่เคฟ พี่ ดินกระแข็งขนาดนะทุกคน อุ้ย เอาอันคูดก้อนจะไงได้นะถ้าไงรถก็มันมีขึ้น แดดหอนอะไรมันเนี่ย มีขึ้น เฮ้ยอะ
ย่าแล้วก็กลับมาไงคือเก่าอีกทุกคน เพราะว่ามันมีขึ้นก็มีได้ย่าแล้ว
ลำมันใหญ่พุ่น ไปลองจับกระโดดทั้งเทิงพุ่น
ไงอยู่นี่แหละทุกคนเลย ย่าสำเร็จกับเม้นอันเอาขึ้นเธอได้นะ
ได้ปะ ว้าย
มันดินเดินทุกคนเลย มันแน่น
ยากเลยโหใหญ่บ่ หักมือ คืออ่ำมากองไว้ทุกคน แม่จังตัดแล้วก็เอามือนี้ได้เลย
โอ้ขึ้น โอ้ใหญ่ โอ้ใหญ่บ่ขึ้น ขึ้นเลย ใหญ่เลย
โอ้ เห็นสิ ไม่เห็นแต่ จับ ขาดถึงได้เลย จับสิ จับก็ได้ ยังแน่นก็ปีกายนี่
หลังจากที่ขุดแล้วเราก็เอาไม้งัดมางัดนะ มันจะเป็นเขาจะเอ็ดสลามแบบอันคีบกกมันนะทุกคน
ไม่ ได้ไหมใหญ่เลย
ขึ้นมากะมันก็จะมีลายหูไปเลยนะ เพราะว่ามันหนาวเด้ละทุกคน
เจ็บเอว มีตี โอ้ ดีดหมอแท้ มันมีขึ้นมัดคู่โหนะทุกคน อันนี้กะโหใหญ่หลายมันกะเน่านะ มีแต่ได้น้ำคูเงาทุกคนเลย หึ เน่า มัน2 ปีกับส่วนหลายก็เยอะเน่านะ นี่คือมันอันปีเดียวนะทุกคน แต่โหมันก็ใหญ่ปีกายนี่โหไม่ใหญ่ซ้ำนี้นะ โหบักใหญ่เลยทุกคนเลย แต่เปิ้มันจะหนานะเนาะ เพราะว่ามันแก่แล้วทุกคน หลังจากที่อัน ขึ้นมาแต่ก้นมันก็ กินส้มนะทุกคนเลยกินส้มมะขามมาเด้อ แต่เราจะไม่ได้ซื้อไปได้เฮ็ดแจ่วหวาน ไปเลย ไป
เริ่มเลย
มันหมดดีใช่ไหม
อยู่หน้าบรรยากาศก็ร่มทุกคนเลย
บ่หาชนะ
มื้อนี้ร่มมื้อวานนี้บ่ได้ร่มนะ
มันก็จอกดี เฮ้ยอีเนี่ย หาให้อีนี่
เริ่ม
คือตอนนี้ก็ หมดเวลาเก็บเฮาเป่าแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะเอามือปั้นนะ เอามือปั้นอยู่บ้านทุกคนเลย เราจะไม่ได้ปั้นอยู่หน้านะเพราะว่าปะย่านแบกินนะ เก็บเฮาเป่าแล้วแล้วก็แบะไปซื้อรถนะทุกคน แต่ว่าบ่าวสุรินทร์เพิ่นแบะสมัยจะบ่ได้แบะนะทุกคน เก็บเฮาเป่าซื่อๆคันมันหลายก็แบะซอยเดียวทุกคนเลยแต่มื้อนี้เฮาได้มันน้อยเดียวนะ เก็บเสื้อเต็มซอบบ่าวสุรินทร์ก็แบะอ้อนะทุกคน มันก็โหใหญ่เติบได้ เพราะว่ามันแต่ปีกายนี้ ถ้ามันปีนี้จะมีใหญ่ไปเลยนะทุกคนยังทันได้ใหญ่ ไหเฮาก็ยังทันได้ก้นนะ บรรยากาศก็โคตรดีเลยนะลมพัดอยู่วิววิวอยู่ สาวใหม่ก็ฟ้าวเก็บนะทุกคนเพราะว่าย่านมันค้ำนะ เดี๋ยวนี้มันก็ค้ำไวเด้นะ คือยามดำนาช่วงนั้นมันก็นานค้ำนะทุกคนแต่มันแจ้งไว เดี๋ยวนี้มันก็ ค้ำไวมันนานแจ้งนะ เฮาเอ็ดเวะเพิ่นก็ได้น้อยทุกคน ถ้ามีแข่งกับเวลามันก็ จะไม่ได้หลายเนาะ นี่มันขุดยากก็ไม่ได้หลาย <laughs> ไม่ได้หลายคือเก่าเอ็ดนี่เลย <laughs> ไวขนาด
ลูกแห้งขนาด มืดมือก็ได้เท่านี้มันต้นกันเนาะ <laughs> ตาหูคักเลย ก้นโต ฮะ บนป้าคุดนี่
เพราะว่าอันโหมันกระเนาเด้แล้วก็ขุดหญ้าเด้นะ
คำนะทุกคนตอน เฮาอัน ตะเฮา จะไปได้ถ่ายให้เบิ่งใช่ไหม
มื้ออื่นก็เฮาสิได้ไปศูนย์ใหม่นะทุกคน
เพราะว่ามัน ค้ำแล้วก็กาดนี่ทุกคนเลย วันนี้ก็มือ
มื้อนี้มาเล็บเอาศูนย์เก้านี่
ได้สามแย้งน้อยนะ นี่ก็มีเพียงแต่ซ้ำนี้นะทุกคน แล้วก็ขอฝากอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคน